คุณผู้ชมคะ ในสมัยก่อนการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด ก็ยังไม่มีนวัตกรรมการรักษามากมายไปกว่าการรับประทานยา แปะแผ่นยา จนพัฒนาเป็นการทำบอลลูน และในโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรตินี้ค่ะ ก็มีการใช้นวัตกรรมขดลวด เพื่อถ่างขยายหลอดเลือด เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันท่วงที และในครั้งนี้ทางทีมแพทย์คลินิกโรคหัวใจและหลอดเลือด ก็ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วนให้พ้นวิกฤตได้ถึง2รายค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และดูวิธีการรักษากันค่ะ
ก็รู้สึกยินดีนะฮะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับ ก็ทางโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพเนี่ย ได้เข้ามาร่วมโครงการโดยเข้ามาทำการตรวจสวนหัวใจเนี่ยตั้งแต่วันที่ 17 นะฮะ แล้วก็เรามาด้วยกันเนี่ยมีทั้งแพทย์พยาบาลเทคนิเชียนนะครับทั้งทีมยกกันมาด้วยเพื่อมาช่วย เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลหัวหินในการทำการตรวจรักษาครั้งนี้ คือเรา plan ไว้เนี่ยวันละ 8 ราย แต่บังเอิญว่าวันที่ 18 เนี่ยเรามีเคสฉุกเฉิน ที่คนไข้เนี่ย หลอดเลือดหัวใจมันตันไปเลย แบบเฉียบพลัน ก็มาถึงห้องฉุกเฉินเสร็จเราก็เอาคนไข้ขึ้นมาทำการเปิดหลอดเลือด แล้วก็ ใส่ขดลวดเข้าไปนะฮะซึ่งก็ทำให้หลอดเลือดหัวใจคนไข้เนี่ย ไหลไปได้ด้วยดีนะครับโดยที่ไม่มีปัญหาอุปสรรคใด ความยากคือในรายที่คนไข้เนี่ยเป็น อาการที่หลอดเลือดอุดตัน เรื้อรังไปแล้ว แล้วก็คุณหมอเนี่ยสามารถทำการเปิดหลอดเลือดเส้นที่มันอุดตันมาเป็นปีเนี่ย ให้มันเกิดการไหลเวียนของเลือดได้ ซึ่งในรายพวกนี้เนี่ย บางครั้งเราไม่สามารถเอาไปทำผ่าตัด บายพาสผ่าตัดทางเบี่ยงของหลอดเลือดได้ ถ้าเปรียบกับในสมัยดั้งเดิมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไป ไปเปิดหลอดเลือดที่มันอุดตันเรื้อรังไปได้ โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่สามารถช่วยให้ผู้มีรายได้น้อยหรือว่าคนไข้ที่อาจจะ มีโอกาสที่จะขาดโอกาสเนี่ยได้รับโอกาสในการที่จะได้รับการรักษาที่ดีสำหรับเครื่องนี้นะฮะของโรงพยาบาลหัวหินเนี่ยก็เป็นเครื่องตรวจสวนหัวใจนะครับแล้วก็ทำการ ฉีดสีหลอดเลือดแล้วก็ ขยายหลอดเลือด ในบริเวณที่มีการตีบตันนะฮะตอนนี้คุณหมอเนี่ยก็ กำลังทำการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจด้านซ้ายนะฮะตอนนี้ใส่ขดลวดไปตรงนี้ตำแหน่งหนึ่งนะฮะตรงนี้อีกตัว ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเส้นเลือดเนี่ยจะเห็นว่าเลือดไหลได้ดีนะครับ จากที่มาทำ3วันเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จ ได้ ดีทีเดียว โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่สามารถช่วยให้ผู้มีรายได้น้อยหรือว่าคนไข้ที่อาจจะ มีโอกาสที่จะขาดโอกาสเนี่ยได้รับโอกาสในการที่จะได้รับการรักษาที่ดีนะฮะแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็อยู่ในมาตรฐานสากล
เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจอะค่ะ โดยปกติเนี่ยพ่อเนี่ย ก็จะเหนื่อยง่าย หายใจไม่ค่อยออกค่ะ เขาออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนะคะ ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็เห็นว่าเคสของคุณพ่อเนี่ย มีหมอผู้เชี่ยวชาญมา ที่โรงพยาบาลหัวหินเนี่ยค่ะ คือผู้ป่วยอะค่ะ มีกำลังใจมาก พอมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ย ก็ให้โอกาสนี้กับคุณพ่ออะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คือแกจะมีอาการแน่นหน้าอกอะแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออก ก็ มาหาหมอเพราะว่าแกก็เหนื่อยหอบอย่างประมาณเนี้ยนอนหายก็ไม่ได้ต้องนอนแคงก็ไม่ได้เราต้องนอนคว่ำอย่างเดียวคุณหมอก็นัดมาฉีดสีดูว่ามันจะมีไขมันอุดตันในหลอดเลือดหัวใจหรือเปล่าประมาณเนี้ยถ้าเจออะไรที่ในหลอดเลือดหัวใจ มันจะมีไขมันอุดตันก็ต้องใส่ขดลวดประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้คงจะยังไม่ใส่ขดลวดใช่ไหมคะ ยังไม่ใส่ขดลวด ถ้าใส่ขดลวดไม่ได้ก็ต้องบอลลูนอะไรประมาณเนี้ย
เมื่อเช้ามาฉีดสีเนี่ยเนื่องจากคนไข้อายุมากนะครับลักษณะของหลอดเลือดมันมีการเปลี่ยนแปลงมีหินปูนเกาะอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จุดที่ตีบเนี่ยค่อนข้างวิกฤตคือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากได้รับการใส่ลูกโป่งขยายไปแล้วเนี่ยก็คาดว่าอาการคนไข้เนี่ยน่าจะทุเลาลงนะครับเพียงแต่ว่าในโรงพยาบาลรัฐบาลขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ในกรุงเทพ มีค่อนข้างมาก แต่เนื่องจากว่าอย่างที่เรียนให้ทราบคือหนึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงขณะเดียวกัน ปริมาณคนไข้ในโรงพยาบาลรัฐบาลขนาดใหญ่เองเนี่ยก็ค่อนข้างหนาแน่น อาจจะทำให้ระยะเวลาในการรักษาของแต่ละรายใช้ ระยะเวลาในการรอเนิ่นนานสักนิดหนึ่ง
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
New Camry ทุกสัมผัส บ่งบอกความเป็นผู้นำ ทุกสัมผัสตอบสนองได้ฉับไว และ New Camry Extremo ทุกสัมผัสคือเอกลักษณ์แห่งดีไซน์ New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ